พี่น้อง มีข่าวใหม่ล่าสุดมาใหม่ อีหลาบอกว่าสิไปต่างประเทศ พี่น้องลากกระเป๋าสิไปต่างประเทศ พี่น้อง สิไปประเทศจั่งใดสิไปจั่งใดมาจั่งใดสิอิหยังเอาพี่น้องไปเบิ่ง
ประเทศประสาทมือมือแรงนี่บ่เยี่ยมเกาะฮะ
ไปสปปเนี่ย
ประเทศปากเทศปากได้เกาะอือ
บอกเอง แล้วก็เออเออ
เอาพ่อตาม
ตามนั้นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่ทันเดี๋ยวผู้ใดซ่าผู้ใดไม่เห็นซ่าบ่ทันอย่าว่าข่อยบ่บอกเด้อฟ้าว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 อีหลาให้สามรอบสามอย่างเด้อเด้อมื้อนี้เด้อแล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นการเป็นแนวทาง เพื่อผู้ใดบ่ทันมีแนวทางสิไปไปตั้งไอ้เพื่อนบ้านเฮาก็จัดไปเลย จัดไปเลยพอได้ค่าปลาทู
ยี่สิบเจ็ดจุดสี่จุดห้า
เท่าไหร่
สี่เจ็ดสี่
ขึ้นหรือลง ลง
ลงเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวสิว่ามาบ่ทันเนี่ยได้ได้ข่าวได้เห็นเมื่อกี้ก็ฟ้าวมาบอกพี่น้องเลย พี่น้องฟีบเข้าไปเลยเด้อเดี๋ยวบ่ทันเด้อโอเค พี่น้องเราก็มีหลายๆอย่างแล้วเรากลุ่มปิดมื้อนี้ก็อย่าลืม บัตร ร้อยสามสิบเก้า บาทก็ยังทันทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีโชคดีเด้อเดี๋ยวอีบาลากกระเป๋าไปสิไปเมืองนอกแล้วพี่น้องไปติดตามอีลาไปแล้วเร็ว